เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ SoCyber และเราก็อยู่กับ grow a garden นะ Roblox แบบสุดฮิตนะครับผมปลูกสวนนะสำหรับวันนี้นะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ spoil อัปเดตหน้าที่จะอัปเดตเข้ามาวันเสาร์นี้กันแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ยังส่งภารกิจกันมั่วเลยนะสำหรับภารกิจบิสบีนะครับผมเวอร์ชัน2นะครับแล้วเวอร์ชัน3มันจะมาจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันและมีของใหม่อะไรที่อัปเดตเข้ามาในช่วงซัมเมอร์อีกบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูต้องบอกเลยว่าคลิปนี้เซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอนนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยกระทืบไลค์แรงๆนะครับใครมาแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับมาครับผมสำหรับอัปเดตแรกนะครับแจ้งจากเพจแอดมินโดยตรงเลยนะครับในสัปดาห์นี้นี่โอ้โหแอดมินนำคลิปออกมาเลยนะครับยืนยันว่ามีอัปเดตแบบนี้แน่นอน 100% นะ มาดูกันครับผมว่าแอดมินอัปเดตอะไรกันบ้างนะครับนี่ตัวแอดมินตัวเป็นๆเลยครับผมเป็นลิงมาแต่ไกล สิ่งที่อัปเดตแรกนะครับผมก็คือภูเขาไฟลาวาโอ้โหตุ้มแบบนี้ออกมาเลยโอ้โห อย่างเท่นะฮะสำหรับอีเวนต์นี้นะครับเปิดตัวได้สุดแรงนี้นะฮะแอดมินบอกชัดเจนนะฮะและมีหลุดออกมาอีกนะครับแอดมินกำลังสร้างสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับผมซึ่งเป็นนกนั่นเองนะครับแต่ก็ต้องรอดูนะครับว่าสร้างสำเร็จหรือเปล่านะครับตอนนี้ยังเป็นหัดสร้างนกนางนวลอยู่เลยนะ <laughs> ต้องรอดูนะครับว่านกที่สร้างเสร็จแล้วนะครับจะสร้างออกมาเป็นอย่างไรนะครับผมนี่มีการจำลองท่าคลานของนกด้วยนะ <laughs> ประมาณนี้เลยนะครับซึ่งสอดคล้องกับที่พี่โก้บอกในดิสเมื่อวานนะครับที่พี่โก้ทำอัปเดตออกไปนะครับซึ่งในดิสนะครับมี fan art นะครับ วาดออกมาหรือว่าออกแบบออกมาโดนใจแอดมินนะครับซึ่งมาแน่นอนนะครับผมสำหรับนกนะครับนี่นะโอ้โห ถ้ามาแนวนี้นี่อย่างเท่เลยนะครับนะฮะแอดมินขอปั้นโมเดลแบบนี้ได้ไหม <laughs> ไม่เอานกนางนวลได้ป่ะนะครับซึ่งมันมีหลุดออกมาจริงๆนะครับในจอของแอดมินเลยเดี๋ยวเราไปดูบางคลิปของแอดมินกันครับนี่ครับ หูฟังแอดมินโคตรเก่านะครับผม <laughs> โอเคมาดูนะครับสังเกตที่มุมซ้ายมุมขวานะครับผมขออภัยด้วยนะด้านล่างนะครับของจอแอดมินนะครับเราจะเห็นสีเหมือนสีนกแก้วอยู่แล้วตัวอะไรอะโอ้โหตัวเหี้ยเลยตัวอะไร <laughs> โอเคเนี่ยนะครับมันเป็น fan art ที่ว่า ในดิสเนี่ยครับผมเขาวาดไว้นะครับอาจจะเป็น pilot หรือนกแก้วก็ได้นะครับแต่เมื่อกี้เหมือนตัวเหี้ยอะไรมากกว่า <laughs> น่าจะเป็นแมวน้ำมากกว่าโอเคส่วนอีกภาพหลุดนะครับก็หลุดมาจากจอแอดมินเลยเหมือนกันนะครับก็เป็นอีเวนต์ crafting เนี่ยครับก็ต้อง bear อีกแล้วนะครับผมมีน้ำผึ้งอีกแล้วนะซึ่งสังเกตดีๆนะครับมุมล่างซ้ายนะครับมันจะแบบเหมือนมีสปริงเกอร์ใหม่อยู่ด้วยนะครับแล้วก็มีพืชใหม่นะครับมีโต๊ะ craft ใหม่มาอย่างแน่นอนนะฮะ มีภาพหลุดออกมามากมายนะครับสำหรับ New Leak สัปดาห์นี้นะ นะครับไม่ว่าจะเป็น ต้นไม้แบบใหม่ซึ่งได้จากการ craft นะครับซึ่งเอาของเก่ามา craft อีกต้องใช้น้ำผึ้ง craft เข้าไปอีกโอ้โห craft กันยับเลยครับผมงานนี้บอกเลย <laughs> จากที่ว่า craft ปกติก็คือแบบ2ชั้นอยู่แล้วนะครับรอบนี้ craft กันเข้าไปอีก3ชั้นนะครับและมีผงพริกไทยสปริงเกอร์มาใหม่โอ้โหสปริงเกอร์พริกไทยโอ้มีแบบนี้ด้วยเหรอถ้ามาจริงนี่สุดยอดเลยนะถ้าเป็นสปริงเกอร์พริกไทยนะครับแล้วก็สปริงเกอร์แตงโมโอ้โหอย่างเท่นะครับมาเป็นเซตนะครับถ้ามาแบบนี้จริงนี่อย่างชอบเลยสวยนะเก็บไว้เป็นคอลเลกชันเลยสปริงเกอร์นี้นะ สปริงเกอร์ผึ้งก็อย่าลืมเก็บไว้นะทุกคนเป็นคอลเลกชันหายากนะถ้ามันหมดอีเวนต์แล้วก็คงจะหมดไปแล้วแหละอ่ะนะครับแล้วก็มีการใช้น้ำผึ้งผสมดอกไม้ คือแบบเก็บน้ำผึ้งมาแล้วคั้นน้ำผึ้งจากดอกไม้ไปผสมอีกเป็นเมล็ดไผ่นะ <laughs> ต่อเนื่องจริงๆเนี่ยครับสำหรับอัปเดตนี้แล้วมีการ craft ลูกมะพร้าวโอ้โหนะแต่อันล่างๆเนี่ย Berry Basher เนี่ยนะครับมีโอกาสมานะอันล่างเนี่ยนะครับผมพี่โก้เห็นรูปมาแล้วและล่างสุดถ้าใครสังเกตดีๆมีการ craft ไข่นะครับผึ้งดิสโก้ด้วยโอ้โห สุดยอดนะครับระบบ craft นี้ถ้าแบบมาครบนะครับแต่ว่าก็ต้องรอดูด้วยนะเพราะว่ามันแบ่งออกเป็น2 part เป็น part summer ด้วยแต่ที่แน่ๆคือจากตัวเกมพี่โก้ไปดูมาคือหลุดออกมาแล้วนี่นะฮะเป็นฝักบัวนะครับผมรดน้ำนะเป็นสปริงเกอร์แน่นอนนะครับ flower sprinkler ก็มีนะโอ้โหอันนี้คือของจริงเลยนะครับจากในตัวเกมของ grow a garden เลยนะครับแต่ต้องรอดูพรุ่งนี้หรือจะเป็น summer นะครับอัปเดตหน้าก็ต้องรอดูนะครับถามว่าสอดคล้องกันไหมพี่โก้มองว่าสอดคล้องกันเลยนะครับกับอัปเดตที่แอดมินได้แจ้งไปนะครับเขาเรียกว่าWorking Beast นะครับผมนะฮะในอัปเดตคือแบบอัปเดตที่จะถึงนี้นะครับผมซึ่งทีแรกทำมาเป็นแบบ summer ก่อนนะแต่สุดท้ายแล้วแอดมินตัดสินใจเอา Working Beast มาก่อนนะครับซึ่งเป็นภาค 3 ของผึ้งนั่นเองนะครับมาแน่นอนและงานนี้นะ สำหรับใครที่รอคอยคือแบบนะไม่เสียใจแน่นอนนะ มาแบบเต็มๆนะครับและที่สำคัญแอดมินแอบอัปเดตเอาเข้ามาแล้วในเกมนะครับความลับสำหรับคนที่เล่นนานนะใครที่เล่นนานนะครับจะเจอกับแอดมินลิงสีทองนะครับผมซึ่งแอดมินลิงสีทองเนี่ยนะครับผมอยู่เป็นช่วงๆนะครับเวลาเราเล่นดึกๆอะไรเงี้ยนะครับผมมาเจอเนี่ยซึ่งมันจะมีความลับของดอกทานตะวันถ้าเราขอดอกทานตะวันมาจากเพื่อนจากแฟนอะไรเงี้ยนะครับหรือใครมีดอกทานตะวันนะครับแบ่งกันนะครับแล้วเอามารับพลังนะครับรับพลังได้นะนะ รับพลังยังไงเดี๋ยวมาดูนะฟังเหมือนเรื่องโกหกแต่จริงๆมันเป็นเรื่องจริงอันนี้พี่โก้เล่นอยู่ในแท็บเล็ตนะครับอยู่ดีๆก็คือแบบแอดมินขึ้นมานะครับแล้วพี่จ๋าบอกว่านะฮะให้เอาดอกไม้มารับพลังนะครับเดี๋ยวมาดูนะว่ารับได้จริงหรือเปล่าเฮ้ยโอ้โห จริงทุกคน เอาละพลังออร่าได้โอ้โหโคตรสุดนะครับบอกเลยนะว่าโคตรสุด อย่างจริงนะฮะโอ้โหแล้วพลังนะฮะแล้วเราต้องยืนรับอยู่อย่างนี้นะฮะถ้า คือเงื่อนไขคือถ้าเราเดินออกไปนะครับเราจะไม่ได้ออร่านี้นะ บอกเลยถ้าเราคือแบบเราขยับออกไปจากวงโคจรไม่ว่ายืนตรงนี้นะไม่มารับพลังนะครับและที่สำคัญคือเวลารับพลังเราต้องใช้2ดอกขึ้นไปนั่นหมายความว่าคนต้องอยู่ในเซิร์ฟนะครับผม2คนขึ้นไปนะครับ ถ้าเราไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรนะครับไม่มีใครอยู่ในเซิร์ฟเหมือนเดินห่างออกไปเงี้ยเอ้ยดูดิพลังหายไปนะครับและที่สำคัญคือเราต้องรับพลังอยู่แบบเนี้ยเรื่อยๆจนลิงตัวสีทองเนี่ยหรือหงอคงเนี่ยนะครับจะหายไปนะครับถ้าเรารับพลังไม่สุดนะครับดอกทานตะวันก็จะแบบไม่มีออร่าแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองรอยืนรับให้สุดกันดูนะครับเห็นป่ะนะครับตอนนี้คือแอดมินลงไปแล้วนะครับแอดมินลงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้นะนะและออร่าของเราก็ได้มาแล้วเป็นดอกทานตะวันเลยนะครับก็ลองไปทำกันดูนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับใครที่รู้อยู่แล้วก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์บอกต่อเพื่อนๆนะครับผม กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับว่าทำได้จริงนะเฮ้ยโอ้โห โคตรดีนะครับผมบอกเลยโคตรดีโคตรเจ๋งเนี่ยถามว่า นี่ถ้าแบบมีแจกันอะไรแบบนี้เอาไว้ปักในสวนได้นี่โคตรเท่ทุกคน แต่ปัญหาคือแบบ ปักไม่ได้ไงนะครับผมประมาณนั้น นะเราต้องเอาไปโชว์ได้อย่างเดียวนะครับแต่ไม่ทราบว่าราคาจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับอันนี้พี่โก้ก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันคือแบบดอกทานตะวันของพี่โก้ติด buff เยอะมากค่ะทุกคน <laughs> ไม่รู้ buff อะไรต่อ buff อะไร buff ทอง buff อะไรน้ำผึ้งโอ้น้ำแข็งอะไรเนี่ยเต็มไปหมดนะฮะก็ไม่สามารถทราบราคาที่แน่ชัดได้ถ้าแบบไม่ติด buff อ่ะมันจะราคาเท่าไหร่นะครับใครรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมนะก็เอามาเช็คที่ร้านค้าก็ได้ประมาณนี้นะฮะเอาแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับหากใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิโก้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม